รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จังหวัดปทุมธานีขอเป็นทางเลือกใหม่ของคนปทุมธานี เปิดตัวอดีตสจ.ตุ้ยนพดล ลัดดาแย้มว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเบอร์สี่ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี เปิดตัวนายนพดล ลัดดาแย้มอดีตสจ.ตุ้ยคนดังเมืองปทุมธานี ว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ขอเป็นทางเลือกใหม่ของคนปทุมธานีเบอร์สี่อย่างเป็นทางการ โดยมีทีมงานเข้มแข็งให้การสนับสนุน ส่วนประวัติการทำงานของอดีตสจ.ตุ้ยนพดล ลัดดาแย้ม ว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเบอร์สี่ เกิดวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ สี่สิบ ปี เป็นผู้มีประสบการณ์ด้านประมง และเกษตรแบบพอเพียง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับคัดเลือกเป็นสมาชิกสภา เทศบาลตำบลบางกะดี เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวตำบลบางกะดี ในการนำเสนอแนะแก้ไขปัญหา ร่วมกับทีมงานผู้บริหารเทศบาลตำบลบางกะดี อย่างเต็มความสามารถ ซึ่งมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเจริญ จึงปฏิญาณตัวเองเข้ามาเป็นผู้นำท้องถิ่นตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมา การศึกษาจบประถมศึกษาโรงเรียนวัดบางกุดีทอง จบมัธยมศึกษาต้นโรงเรียนปทุมวิไล จบมัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงปทุมธานี จบปริญญา ตรีมหาวิทยาลัยราชมงคลสุวรรณภูมิ และจบปริญญาโทมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาประมง วิทยาลัยราชมงคลสุวรรณภูมิ ตำแหน่งสำคัญในอดีต อดีตเคยเป็นประธาน นักเรียนโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงปทุมธานี อดีตสภาเทศบาลตำบลบางกะดี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อดีตประธานเกษตรรุ่นใหม่ ภาคกลาง เก้า จังหวัด คณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงปทุมธานี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี และเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี รางวัลที่ได้รับ กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลนักพัฒนาท้องถิ่นดีเด่น และส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อการพัฒนายั่งยืน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบสอง และรางวัลนักพัฒนาท้องที่ดีเด่นและส่งเสริมท่องเที่ยวในยุคดิจิทัล ประวัติการทำงานพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เรียนจบคณะประมง เรียนในสิ่งที่ชอบเปิดร้านปลาสวยงามเล็กๆที่ตลาดแกนอยุธยา ซึ่งปัจจุบันร้านปิ่นฟ้าฟาร์มอยุธยาเป็นร้านที่มีขนาดใหญ่ อันดับต้นๆของภาคกลาง หลักการขายคือดูแลเปรียบเสมือน พี่น้อง ไม่ดีไม่ขาย เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง พ.ศ. สองพันหกสิบสาม ได้คัดเลือกเป็นสมาชิก สภาเทศบาลตำบลบางกะดีเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวตำบลบางกะดี ในการเสนอแนะแก้ไขปัญหาร่วมกับ ผู้บริหารเทศบาลตำบลบางกะดี มีความรู้ความสามารถในพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก่อตั้งปิ่นฟ้าฟาร์มปทุมธานีเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่สำคัญของจังหวัดปทุมธานี และการทำงานตลาดแบบปากต่อปาก หมายความว่าสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าลูกค้าบอกต่อๆกันว่าปิ่นฟ้าฟาร์ม และอาหารอร่อย บรรยากาศดีราคาถูก ทำให้มีลูกค้า มาอุดหนุน เป็นประจำและสร้างรายได้ให้กับชุมชนโดยการ ก่อตั้งตลาดชุมชนปิ่นฟ้าฟาร์ม ให้เกษตรกรมาขาย ในฟาร์มฟรีโดยไม่คิดค่าเช่า เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจแบบพอเพียง และให้การใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้านนายนพดล ลัดดาแย้มอดีตสจ.ตุ้ยว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเบอร์สี่กล่าวเสริมว่า วันนี้เป็นวันดีได้มาเปิดตัวสมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีอย่างเป็นทางการ เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานี การได้มาเปิดตัวสมัคร เลือกตั้งนายกในครั้งนี้กระผมพร้อมมุ่งมั่นตั้งใจจะมาพัฒนาจังหวัดปทุมธานีให้ดี มีความพร้อมทุกด้านที่จะลงสู้ศึกในการเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้ กระผมฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานีทั้งเจ็ดอำเภอด้วยนะครับ และกระผมจะใช้ความสามารถที่เรียนมาประสบการณ์ต่างๆมาพัฒนาปทุมธานีให้มีความเจริญเทียบเท่ากับจังหวัดอื่นให้ได้ ท่านได้กล่าวทิ้งท้ายไว้
วันนี้ได้เบอร์สี่ครับผมครับวันนี้อิสระครับผมไม่มีพรรคการเมืองนะครับก็คือจะเป็นทางเลือกให้กับคนปทุมธานีครับครับก็มีความมั่นใจนะครับแล้วก็มีความมุ่งหวังว่าคนจังหวัดปทุมธานีนะครับจะสนใจและก็ให้การสนับสนุนกับทางเลือกใหม่ของคนจังหวัดปทุมธานีนะครับใครที่ ไม่อยากได้การเมืองเดิมๆนะครับหรือว่าไม่อยากได้การเมืองแบบเก่าๆก็หันมาเลือกทางเลือกใหม่อย่างผมได้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยจากประสบการณ์การเป็นสมาชิกสภาอบจและก็เป็นเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัดมานะครับก็รับทราบปัญหาดีของคนจังหวัดปทุมธานีแต่ตลอดที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีโอกาสได้ ดำเนินตามนโยบายที่เราตั้งใจไว้ไม่สามารถขับเคลื่อนเองได้ในตำแหน่งสมาชิก นะครับก็แต่แต่ตำแหน่งนายกเนี่ยผมถือผมว่าเป็นตำแหน่งที่สามารถที่จะพัฒนาจังหวัดได้ตัดสินใจได้นะครับก็มีความมุ่งหวังอย่างสูงครับในการที่จะพัฒนาจังหวัดปทุมธานีครับสำหรับความหนักใจไหมก็ไม่ได้มีความกดดันอะไรแม้แต่น้อยนะครับในการสำหรับของผมผมมีความเจตนารมณ์ในการที่จะนำเสนอนะครับอีกหนึ่งมิติในการนำเสนอนโยบายนะครับถ้าเราไม่ได้ลงเนี่ยเราไม่มีโอกาสที่จะได้นำเสนอนโยบายใหม่ๆนะครับแต่นโยบายอะไร ที่จะนำเสนอก็ต้องติดตามชมตอนต่อไปนะครับเราจะนำเสนอนโยบายให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับนายกทั้งสองท่านก็ให้ความเคารพนับถือกันอยู่นะครับแต่ว่าท่านใดเป็นอย่างไรก็ก็ต้องแล้วแต่ประชาชนเลือกตัดสินใจเอาครับก็เป็นโอกาสนะครับแล้วก็เป็นสิทธิสิทธิขั้นพื้นฐานในในในระบบประชาธิปไตยนะครับก็อันนี้ถือว่าเป็นโอกาสในการบริหารงบประมาณนะครับหนึ่งปีนะครับมีงบประมาณถึง หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าล้านนะครับสี่ปีเนี่ย เกือบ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 หมื่นล้านเลยนะครับถือว่าถ้าถ้านำงบประมาณไปใช้โดยที่ไม่ตกหล่นไม่รั่วไหลเลยเนี่ยผมว่าจะเกิดการนำไปนำไปใช้ให้กับประชาชนได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับโดยที่นโยบายหรือว่าการกระทำของผู้บริหารเป็นสิ่งสำคัญมากในในในมีความจำเป็นที่ประชาชนทุกคนจะต้องออกมาเลือกครับครับผมคือส่วนตัวผมเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยก็ผมว่าต้องมีคุณธรรมนะครับคุณธรรมนำการพัฒนานะครับผู้บริหารต้องมีคุณธรรมมีจริยธรรมนะครับแล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการพัฒนาเนี่ยจะพัฒนาได้เจริญจริงๆเนี่ยเราต้องพัฒนาคนเป็นสำคัญนะครับพัฒนาคนเป็นอันดับแรกพัฒนาเมืองตามมาศิลปะวัฒนธรรมประเพณีต่างๆตามมาแต่คนเนี่ยต้องพัฒนาเป็นอันดับแรกไม่ว่าจะเป็นการศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่อบรมอาชีพอบรมทักษะอาชีพนะครับเสริมสร้างนะครับเป็นเปรียบเสมือนเนี่ยเราให้เครื่องมือหาปลาเราจะไม่แจกปลาอันนี้เป็นนโยบายที่สำคัญที่ที่เราอยากจะพัฒนาคนในในทุกๆมิติในทุกๆสาขาอาชีพนะครับตั้งแต่เด็กยันคนชรานะครับเราสามารถที่จะขับเคลื่อนได้ผมมั่นใจในตัวผมครับ
สารัตน์แก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี